นักเรียนทั้งหมดเตรียม ทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
อ่าสวัสดีครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่องโรคที่ไม่ติดต่อนะครับ อ่าก็จะมาสอนต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็คืออาทิตย์ที่แล้วครูสอนโรคติดต่อใช่ไหมครับ อาทิตย์นี้ครูก็จะมาสอนโรคที่ไม่ติดต่อนะครับ อ่าก่อนอื่นนะครับครูจะทำการที่ชื่อพวกเราก่อน อ่า สุรปัญญา
มาครับ
วัชระ
มาครับ
บารมี
มาครับ
อนุทัศน์
มาครับ
จตุพงศ์
มาครับ
วัชรพงศ์
เข้าน้
มาอยู่ใช่ไหม วุฒิสาร
ำมาครับ
ประชานนท์
มาครับ
ธีรพัฒน์
มาครับ
อิสกร ชูวิทย์
มาครับ
สุรพล อัจฉริยา สุวรรณสา ชนทิชา จันจิลา วันนิสา สโมชา ดาวรุ่ง สุนิสา สุวรรณสา อนันทร อ่าโอเคนะครับ ต่อไปครับครูจะถามพวกเรานะครับอ่านักเรียนทราบไหมว่าโรคติดต่ออ่าโรคไม่ติดต่อนี่เกิดจากสาเหตุอะไร
พันธุกรรมครับ
อ่ามีพันธุกรรม มีพอทราบไหมว่าโรคติดต่อนี้มันมันมีโรคอะไรบ้าง
เบาหวาน
ไต
อ่ามีโรคเบาหวาน
ความดัน
ความดัน
และโลหิตจาง
อ่า
ไต
อะไรนะครับ
ไต
อะไรนะครับ
โรคไต
อ่าเดี๋ยวพวกเราก็ได้เรียนรู้ต่อจากนี้นะครับ ที่ต่อมาก็เหมือนกัน อ้าวโรคไม่ติดต่อนี่เกิดจากสาเหตุอะไร
พันธุกรรมครับ
อ่ามีพันธุกรรม มีพอทราบไหมว่าโรคติดต่อนี้มันมันมีโรคอะไรบ้าง
เบาหวาน
ไต
อ่ามีโรคเบาหวาน
ความดัน
ความดัน
และโลหิตจาง
อ่า
ไต
อะไรนะครับ
ไต
อะไรนะครับ
โรคไต
อ่าเดี๋ยวพวกเราก็ได้เรียนรู้ต่อจากนี้นะครับ ที่ต่อมาก็เหมือนกัน อ้าว เราทราบไหมว่าอ่าโรคติดต่อและโรคไม่ติดต่อแตกต่างแตกต่างกันอย่างไรมีทราบไหม
โรคติดต่อก็ร้ายแรง
ทราบไหมครับ ระหว่างโรคติดต่อกับโรคที่ไม่ติดต่อ แตกต่างกันอย่างไร
ก็
ต่าง
มีใครทราบไหม
ต่าง
อ่า เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะครับ
มันติดต่อความดันเนี่ยเหรอ
อ่าแตกต่างกันนะคือ โรคติดต่อนะครับก็เกิดจากจากคนสู่คน หรือว่าตัวพาหะนำโรคมาสู่คนหรือว่า อ่าการสัมผัสแล้วเราก็เกิดเหมือนโควิดเงี้ย
ครับ
อันนี้คือโรคโรคติดต่อ
ครับ
แต่โรคไม่ติดต่อก็คือเกิดจากพฤติกรรมเสี่ยงของพวกเราก็คือเช่นการสูบบุหรี่ การดื่มแอลกอฮอล์การขาดออกกำลังกายอะไรประมาณนี้ที่ทำให้เราเกิดโรคที่ไม่ติดต่อ อ่าโรคติดต่อก็จะมีอ่าดังรูปภาพก็คือ หนึ่ง โรคความดันสูง พอได้ยินไหมครับเคยได้ยินไหมอ่าสอง โรคมะเร็งโรคมะเร็งก็จะแบ่งย่อยออกไปอีกประมาณสี่ชนิดนะครับก็จะมี มะเร็งปอด มะเร็งตับ อ่ามะเร็งปากมดลูกแล้วก็มะเร็งเต้านม พวกเราเคยได้ยินใช่ไหมครับอ่า แล้วก็จะมีอ่าโรคหัวใจตีบหรือว่าโรคขาดขาดเลือดอ่าที่ที่พวกเราได้ยินแต่ส่วนมากพวกเราจะได้ยินโรคหัวใจตีบใช่ไหมอ่า แล้วก็จะมีโรคสุดท้ายก็คือโรคเบาหวาน อ่าแล้วทีนี้เดี๋ยวครูจะอธิบายให้พวกเราฟังแล้วท้ายท้ายคาบครูจะทำครูจะให้พวกเราทำงานเป็นกลุ่มเหมือนเดิม หน้าหกสิบเจ็ดครับ
ว่าไม่เห็นหกสิบเอ็ด
อ่า อ่าเดี๋ยวครูจะอธิบายโรคความดันสูงนะครับก็คือ เกิดจากโลหิตสูงกว่าปกติอ่าถ้าคนปกติจะความดันสูงอยู่ที่อ่าความดันปกติจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบต่อแปดสิบมิลลิลิตรประหลอดนะครับเคยได้ยินไหม เวลาเราจะไปวัดความดันหรือว่าไปวัดอะไรก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลอ่ะเขาจะมีการวัดชีพจรเราวัดความดันว่าเราสูงไหมหรืออะไรน่ะนั่นแหละที่จะมีเครื่องวัดอยู่บริเวณแขนเราน่ะนั่นแหละเขาเรียกว่าวัดความดันสูง อ่าก็คือ โรคนี้จะเป็นพวกที่แบบว่าความดันโลหิตสูงกว่าปกติกว่าคนทั่วไปก็คือจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบถึงเก้าสิบมิลลิเมตรประหลอดนะครับเกิดจากดังนี้ก็คือหนึ่งพันธุกรรม สองโรคอ้วนสามการสูบบุหรี่แล้วก็สี่เกิดจากความเครียดนะครับเป็นต้น อ่าอาการของโรคของโลหิตสูงนะครับก็คือ ก็คือนี่แหละ โลหิตของเราสูงกว่าปกติคนทั่วไปก็คือนั่นแหละสูงกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบถึงเก้าสิบมิลลิเมตร มีใครอ่า คนปกติสูงที่เท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ
หนึ่งร้อยยี่สิบถึงแปดสิบใช่ไหมครับอ่าโอเค อ่าแนวทางการป้องกันนะครับคือหนึ่ง ดูแลตัวเองไม่ไม่ให้เราเกิดอาการหรือว่าโรคอ้วนนะครับสองไม่รับประทานอาหารที่อ่ารสเค็มจัดนะครับมีใครกินอาหารที่รสเค็มจัดไหม อ่านั่นแหละเราจะมีโอกาสเสี่ยงต่อโรคความดันสูงได้นะครับ สาม ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ สี่ ทำจิตใจให้แจ่มใสไม่สูบบุหรี่ และไม่ดื่มแอลกอฮอล์ คนที่
เข้าใจบ่
สูบบุหรี่และดื่มอ่าคนที่สูบบุหรี่แล้วดื่มแอลกอฮอล์มีโอกาสที่จะเป็นโรคความดันสูงได้นะครับ แล้วก็ห้า อ่าทำจิตใจให้แจ่มใส อันนี้คือแนวทางนะครับมีใครสงสัยอะไรไหมเกี่ยวกับโรคความดันสูง อ่าถ้าไม่มีต่อจากต่อไป โรคมะเร็ง
มะเร็งเต้านม
อ่า ที่เราพบเห็นในประเทศไทยเราพบเห็นส่วนมากก็จะเป็นโรคที่ทำให้คนไทยเราเสียชีวิตมากสุดคือโรคมะเร็งใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า โรคมะเร็งนี้มีใครรู้ไหมว่ามันเกิดจากอะไร
การสูบบุหรี่
อ่าการสูบบุหรี่ใช่
แล้วก็รับควันบุหรี่ด้วย
อ่าถูกครับแต่เรารู้รายละเอียดไหมว่าโรคนี้มันมันมันมีอ่าอาการยังไง
เออมีอาการ
เหนื่อยง่าย
เบื่ออาหารแน่น
อ่า
ปวดร่วง
ท้อง
ทำอะไรก็เอ๊ะเหนื่อยง่าย
ท้องผูก
อ่า ที่ตอบมาก็ถูกนะครับ
ก่อน
อ่าเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังโรคมะเร็งนะครับก็คือเป็นเนื้องอกชนิดร้ายแรงขึ้นมา อ่าในอวัยวะเราก็จะมีเนื้อเนื้ออ่า เนื้อเยื่อปกติใช่ไหมในร่างกายของเรา
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้โรคมะเร็งก็จะเป็นเนื้อเยื่อออกมาอีกต่างหากก็คือ
พิษ
เป็นเป็นเนื้อเยื่อที่อันตรายเพราะการเจริญเติบโตนอกเหนือจากที่ร่างกายของเราเป็นการ แบบควบคุมร่างกายของเราก็คือมันจะมีเนื้อเป็นก้อนออกมา เช่นมะเร็งเต้านมอย่างเงี้ยของผู้หญิงก็จะมีเนื้อเป็นก้อนๆอยู่บริเวณเต้านมเรา อ่าเดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่ง
รู้ได้ไง
อ้าวแล้ว มันก็จะมีโรคมะเร็งที่ คนไทยเราเสียชีวิตมากสุดคือโรคมะเร็งใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า โรคมะเร็งนี้มีใครรู้ไหมว่ามันเกิดจากอะไร
การสูบบุหรี่
อ่าการสูบบุหรี่ใช่
แล้วก็รับควันบุหรี่ด้วย
อ่าถูกครับแต่เรารู้รายละเอียดไหมว่าโรคนี้มันมันมันมีอ่าอาการยังไง
เออมีอาการ
เหนื่อยง่าย
เบื่ออาหารแน่น
อ่า
ปวดร่วง
ท้อง
ทำอะไรก็เอ๊ะเหนื่อยง่าย
ท้องผูก
อ่า ที่ตอบมาก็ถูกนะครับ
ก่อน
อ่าเดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังโรคมะเร็งนะครับก็คือเป็นเนื้องอกชนิดร้ายแรงขึ้นมา อ่าในอวัยวะเราก็จะมีเนื้อเนื้ออ่า เนื้อเยื่อปกติใช่ไหมในร่างกายของเรา
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้โรคมะเร็งก็จะเป็นเนื้อเยื่อออกมาอีกต่างหากก็คือ
พิษ
เป็นเป็นเนื้อเยื่อที่อันตรายเพราะการเจริญเติบโตนอกเหนือจากที่ร่างกายของเราเป็นการ แบบควบคุมร่างกายของเราก็คือมันจะมีเนื้อเป็นก้อนออกมา เช่นมะเร็งเต้านมอย่างเงี้ยของผู้หญิงก็จะมีเนื้อเป็นก้อนๆอยู่บริเวณเต้านมเรา อ่าเดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่ง
รู้ได้ไง
อ้าวแล้ว มันก็จะมีโรคมะเร็งที่ ที่แบบว่าเป็นโรคมะเร็งมันก็จะมีมะเร็งปอดมะเร็งตับมะเร็งลำไส้แล้วก็มะเร็งเต้านมเป็นต้นนะครับ อ้าวต่อมา ให้เราเปิดไปที่ หน้าถัดไปไปที่หน้า โรคมะเร็งมะเร็งตับหน้าที่หกสิบเก้านะครับ อ่าโรคมะเร็งโรคมะเร็งตับนะครับจะส่วนมากจะพบที่เพศชายนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าส่วนมากผู้ชายจะสูบบุหรี่ใช่ไหมอ่าดังนั้นก็จะพบมากในเพศชาย ก็จะมีอาการของโรคอย่างรวดเร็วทำให้เสียชีวิตภายใน สามถึงหก เดือน อ่าปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคก็คือหนึ่งสะสมของสารเคมีในร่างกาย เช่น เราเรามีเราได้รับอาอาการหรือว่ามียารักษาโรคบางชนิดที่มี สารสารเคมีมากเกินไปจะทำให้ร่างกายเราจะเป็นมะเร็งตับได้สอง บางคนมีโรคไวรัสตับอักเสบชนิดบีอยู่แล้ว ก็จะทำให้เราเกิดอาการเป็นโรคมะเร็งตับได้ง่ายขึ้นกว่าคนปกติ สามก็คือพันธุกรรมสี่ก็คือการ ดื่มสุราและก็สูบบุหรี่ อาการนะครับก็คือเบื่ออาหาร แล้วก็อ่อนเพลียแล้วก็น้ำหนักลด แล้วก็ปวดหรือว่าเสียดเสียดสีบริเวณชายโครงของกระดูกด้านขวาของเราตรงนี้บริเวณตรงนี้นี่แหละอาการของมัน แนวทางการป้องกันก็คือหนึ่งงดการดื่มแอลกอฮอล์สองหลีกเลี่ยงอาหารปนเปื้อนเชื้อราสามก็คือฉีดวัคซีนป้องกันนะครับอ่ามะเร็งตับมีใครสงสัยอะไรไหมครับ
หลีกเลี่ยงอาหาร เชื้อรา เอฟซี
ไม่ค่ะ
อ่าไม่มีต่อมานะครับมะเร็งปอด ข้อที่สองต่อมาต่อจากมะเร็งตับ
สถาน
อ่าเราจะพบมากในเพศชายเหมือนกัน
เพราะว่า
ปัจจัยเสี่ยงนะครับก็คือ
สูบบุหรี่
สูบบุหรี่ แล้วก็การหายใจเข้าแล้วแล้วเราได้รับ ควันที่เป็น
แจ็คพอย
อ่านั่นแหละ
อะไรก็
อาการก็เหมือนกันนะครับแต่ว่าอาการนี้จะเป็นอาการที่แบบเราไอไอแบบแห้งๆแล้วก็มีเสมหะออกมา น้ำหนักลดแล้วก็จะเห็นได้ชัดก็คือหน้าเราจะบวมขึ้น บริเวณหน้าบริเวณแขนบริเวณขาของเรา
หาไม่ดับ
แนวทางการป้องกันคือหนึ่งเลิกสูบบุหรี่ สองหลีกเลี่ยงการรับมลพิษเวลาเราออกไปสิ่งแวดล้อมหรืออะไรเวลามีรถหรือว่ามีอะไรให้เราควรหลีกเลี่ยงหรือว่าที่สำคัญก็คือใส่หน้ากากป้องกันก็ได้
ครับ
เช่นทุกวันนี้เราใส่แมสใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่
นั่นแหละแล้วก็ลดอาการลดลดเสี่ยงต่อการได้รับมลพิษทางสิ่งแวดล้อม สามนะครับก็คือการรับประทานอาหารประเภทผักและผลไม้ให้มากขึ้น จากที่เราจะกินอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อราอะไรเราควรจะกินพวกอาหารผักผลไม้ให้มากขึ้น อ่าจบนะครับมะเร็งปอด ต่อไปมะเร็งปากมดลูก จะพบมากในเพศอะไรครับ
เพศหญิง
อ่าเพศหญิงนะผู้หญิงฟังไว้นะครับ
แล้วมันยาเป็น
อ่า จะพบมากในเพศหญิงนะครับ ตั้งแต่อายุ สามสิบห้า ปีถึง ห้าสิบ ปี ปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรคนะครับก็คือหนึ่งมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร หรือว่ามีเพศมีเพศสัมพันธ์ตั้งแต่ต่ำกว่าอายุสิบแปด
ต่ำกว่าสิบแปด
ปีอ่าแล้วก็สองเปลี่ยนคู่นอนตลอดตลอดแบบหลายอ่าซ้ำๆกันเปลี่ยนคู่
ซ้ำซ้ำปี โค้ด
อ่านั่นแหละ
วัน
สามนะครับก็คือมีโรคประวัติ แบบว่ามีเพศอ่ามีโรคมีประวัติโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อ่าสี่เป็นโรคเรื้อรังนะครับ อาการนะครับอาการอ่าอาการของโรคมะเร็งปากมดลูกนะครับก็คือหนึ่งอาจจะมีอาการตกขาว แล้วก็จะมีเลือดเลือดออกมาหลังจากมีเพศสัมพันธ์สองนะครับก็จะมีอาการเจ็บในขณะมีเพศสัมพันธ์อ่านี่คืออาการของมะเร็งปากมดลูกนะครับ แนวทางการป้องกันนะครับก็คือหนึ่งฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันนะครับสองหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์สามรับประทานผักและผลไม้ให้มากขึ้นสี่งดสูบบุหรี่ผู้หญิงบางคนอาจจะสูบบุหรี่ไปด้วยนะครับ
ใช่ครับ
อ่านั่นแหละ
ตอนไปดีแม่งโคตรโก้เลย
อ่าอ่าต่อมาโรคมะเร็งเต้านมอ่าโรคมะเร็งเต้านมครับก็จะพบมากในเพศหญิงเหมือนกัน จะอยู่ที่อายุตั้งแต่สี่สิบปีขึ้นไป
ขึ้นไป
โดยเฉพาะผู้หญิงที่ไม่มีบุตรหรือว่ามีบุตรยากหรือว่ามีบุตรน้อย นี่แหละจะเป็น
ดีกว่า
จะจะเสี่ยงต่อโรคมะเร็งเต้านม ปัจจัยเสี่ยงก็คือมีอ่ามีประวัติผู้ป่วยมะเร็งเต้านมในครอบครัว ก็คือในครอบครัวเราอาจจะมีประวัติคนที่มีมะเร็งเต้านมอยู่แล้ว แล้วอาจจะมีทางพันธุกรรมอาอาจจะทำให้พวกเราเกิดมะเร็งเต้านมขึ้นได้ในอนาคตอะไรประมาณนี้สองดื่มแอลกอฮอล์สามความอ้วนสี่ขาดออกขาดการออกกำลังกาย และก็ห้าใช้ยาคุมกำเนิดเป็นเวลานานอ่าเราดูดีๆนะครับ เวลาเราจะใช้อะไรอ่าต่อไปอาการนะครับ อาการก็คือบริเวณเต้านมจะมีอาการขยายขึ้นอ่ามีการเปลี่ยนแปลงของเนื้อเต้านม แล้วก็จะมีเต้านมผิดปกติอ่าอันนี้คืออาการของโรคมะเร็งอ่ามะเร็งเต้านมนะครับ แนวทางการป้องกันคือให้เราให้เราตรวจสอบว่าร่างกายเราผู้หญิงนะครับ ให้เราตรวจสอบว่าในร่างกายเราบริเวณเต้านมอ่ะมีก้อนเล็กๆไหมในในอ่าอวัยวะของเรา ถ้าเกิดมีให้เราควรไปพบแพทย์ อ่าแนวทางการวิธีการตรวจเช็คว่าเราเป็นโรคมะเร็งไหมอ่าในหนังสือก็มีนะครับ
มันตรวจยังไง
อะไรนะครับ
มันตรวจ
อะไรครับ
มันตรวจยังไง
ก็ดูในหนังสือ
ก็หนังสือมันก็มีบอก
ดูดูมันอยู่อย่างนี้อ่ะดูยังไงวะ
ก็ เอาง่ายๆก็คือเราอ่าเราอ่าเราคลำบริเวณหน้าอกเรา ถ้าเกิดมันเป็นก้อนเนี่ยเราก็ควรที่จะไปปรึกษาแพทย์ หรือว่าไปพบแพทย์เพื่อให้เขาตรวจว่าในร่างกายเรามีอ่ามีก้อนอะไรไหมอะไรประมาณนี้ อ้าวมีใครสงสัยอะไรไหมครับเกี่ยวกับโรคมะเร็งเต้านม มีไหม อ่าต่อไปเปิดไฟได้อ่าเปิดไฟหน้าเจ็ดสิบสี่นะครับ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่หน้าเจ็ดสิบสาม อ่าเหลืออีกสองโรคนะครับอ่าต่อไปโรคหัวใจขาดเลือดหรือว่าโรคหัวใจตีบที่พวกเราเคยได้ยินโรคหัวใจตีบใช่ไหมครับ อ่า สาเหตุของอ่าสาเหตุของของโรคคือหนึ่ง การตีบตันของหลอดเลือดแดงที่ไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจก็คือ หลอดเลือดแดงของเรา มันจะเป็นหลอดเหมือนเราดูดดูดน้ำใช่ไหมครับมันก็คือถ้าเกิดเรามีไขมันสูงไปอุดตันมัน มันก็ทำให้ อ่า เลือดของเรา ที่ที่จะไปหล่อเลี้ยงร่างกายเรา มันก็จะเป็นแบบเป็นอุดตันหรือว่าเป็นตีบอะไรประมาณนี้ก็จะทำให้เลือดที่จะไปหล่อเลี้ยงหัวใจเราก็จะลดลงทำให้เราขาดขาดเลือดไปประมาณนี้อ่ะเนี่ยแหละคืออาการของมัน สองครับอ่าภาวะไขมันสูงในเลือดอ่าที่บอกไปบางทีเรากินอาหารที่มีไขมันสูงทำให้ไปอุดตันเส้นเลือดเรา บางคนอ่าบางคนจะมีไขมันสูงบริเวณตรงนี้คนที่อ้วนๆมากๆอ่ะบริเวณตรงนี้จะจะแตกใช่ไหมครับอ่าให้เราสังเกตดีๆก็จะประมาณนี้ อ่าอาการของมันก็คือมีอาการปวด มีอาการปวดคล้ายมีอะไรมากดทับบริเวณหน้าอกเรา หรือว่ากดทับบริเวณที่เราปวดนี่แหละอาการของมัน อ่าสองครับก็จะเป็นจุกแน่นที่หน้าอก มันจะเป็นอะไรอะไรที่แบบว่าจุกแน่นมากๆสามก็จะเป็นจุกแน่นที่ใต้ปีกใต้ลิ้นปี่ของเรา อ่าก็จะประมาณนี้ แนวทางการป้องกันนะครับคือหนึ่ง สังเกตความผิดความผิดปกติของตนเองอยู่สม่ำเสมอ สองลดอาการอ่าลดเอาใหม่ลดอาหารที่ ที่สำเร็จรูปเช่นพวกมาม่าพวกอะไรที่มันเป็นแบบว่าอ่าอาหารที่มีไขมันสูง อ่าประมาณนี้และก็มีน้ำตาลสูง สามนะครับรับประทานอาหารผลไม้และผักให้มากขึ้นสี่เลิกสูบบุหรี่และก็ห้าออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อ่ามีใครสงสัยอะไรไหมเกี่ยวกับโรคหัวใจขาดเลือด
ไม่ครับ
อ่าถ้าเกิดไม่มีต่อไปโรคสุดท้ายแล้วโรคเบาหวาน มีใคร อ่าในที่บ้านมีใครเป็นโรคเบาหวานไหมครับ มีใช่ไหมอ่านั่นแหละ
นี่ครับ เรียบร้อย
บางคนนะ
ครับแต่ว่าคู่ครับ
ฮะ
มีสอนหรือว่าผู้ใหญ่เลยครับ
อ่านั่นแหละบางคนนะครับ ตอนเด็กตอนเด็กก็มี
มันก็จะมีการติดต่อไปเรื่อย
ตอนเด็กก็อาจจะมีนะครับ แต่มันยังไม่เห็นผล
ตัวมันจะเป็นเว้ย
บางคนที่ผอมๆอาจอาจไม่ใช่ว่าไม่
ว่าผู้ใหญ่เนี่ยเราว่าเป็น
อ่าบางคนที่ผอมๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกังวลใจว่าจะไม่เป็นนะครับ
มันก็จะ
บางคนผอมก็อาจจะเป็นได้นะครับ
ความมันมีเรื่องยาก มายาก
กินผมหา
ความ
อ่า
คนอยู่
โรคเบาหวานครับเกิดจากความผิด
โตมา
มันก็เป็น
ปกติของต่อมที่ตับอ่อนนะครับ
อยู่ของของ
ก็จะแบ่งออกเป็นสองชนิดก็คือ
นี่
โรคตับหวานชนิดต้องฉีดยา
ว่าเขาคือมีโรคอ่ะ
แล้วก็โรคตับอ่าโรคเบาหวานชนิดที่ไม่ต้องฉีดยาแต่ให้ใช้ยาเม็ดให้เราทานเองอะไรประมาณนี้อ่า
เขาเป็นยังไง กูเลยกูว่า กูว่าไม่รู้วันบ่
โรคที่เบาอ่าโรคเบาหวานชนิดที่ไม่ต้องฉีดยาก็พบมากในอายุที่ต่ำกว่าสามสิบปีก็คือวัยรุ่นพวกเรานี่แหละ
ว่าคุณเสือ วัน มันก็ตอนไหนบอก
นี่แหละจะพบมากใน
นี่นะถ้าเกิดเสือมันเป็น
ในโรคนี้ในชนิดนี้ ส่วนชนิดที่สองก็คือโรคเบาหวานชนิดที่ไม่ต้องฉีดยาแต่ใช้รับประทานอาหารยาแทนคือจะพบมากในอายุ
พูดแบบคุณพูดอย่าง ตอนเราอยู่ที่เต็มก็ยังไม่รู้ กูรู้สึก ป่วย มันเรียกกูเรียกอย่างว่า
มากกว่าสิบปีขึ้นไปนี่แหละก็คือชนิดที่สอง
หาหมอเลยนะ
อาการของมันก็คือผู้ป่วยจะมีน้ำตาลมากกว่าปกติก็คือ
ที่สอง
เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเก้า
กู
มิลลิกรัมหรือว่า
ที่เดียว
เดซิอ่า เดซิลิตรนะครับอ่าสองปัสสาวะบ่อยมีไหมตอนกลางคืนมีใครปัสสาวะบ่อยไหมครับ
ให้กินน้ำเยอะก็ปัสสาวะ
อ่าถ้าเกิดเราปัสสาวะบ่อยให้เราเช็คดูตัวเองดีๆนะครับเผื่อเราจะเป็นอ่าโรคเบาหวานได้
ยีขึ้นตาย
มีเย็ด เย็ดไผ่เยี่ยวมาชิมดูยิดหวานไหม
อ้าวสามเราก็จะเกิดอาการกระหายน้ำมากขึ้น
ไม่ไม่เวลาเยี่ยม
สี่หิวบ่อย อ่าหิวบ่อยบางทีก็ไม่ใช่ว่าโรคเบาหวานนะครับ อาจจะเป็นว่าหิวอะไรประมาณนี้ไม่ใช่นะครับ แนวทางการป้องกันก็คือหนึ่ง
ผมเป็นโรคเบาหวานเหรอ
อ่าเหมือนอนุทัศน์เนี่ยเริ่มเริ่มเข้าสู่ความอ้วนแล้วใช่ไหม อ่าถ้าเกิดเราไม่อยากเป็นโรคเราก็ควบคุมน้ำหนักแนวทางการป้องกันนะครับ
โรคโรคเบาหวาน ออกกำลังกายทุกวันครับ
อ่าออกกำลังกายทุกวันสองลดอาหารที่มีประเภทน้ำตาลสูงไขมันสูงอ่ะให้เรา
เนี่ยโลคือภาษาง่ายคือโลคือภาษาง่าย
เรื่อยเรื่อย
ควรงดนะครับ
เรื่อย
สามนะครับก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อ่า
ทำไงตอนเพื่อนผมมันกังวลครับว่าจะรอดจากโลกนี้ครับ
ใครครับ
ยังไงครับจิรพัฒน์
อ่าก็นี่ไงแนวทางป้องกันก็คือเราออกกำลังกาย
เขากังวลเลยครับ
เพื่อนเขา
แล้วก็ หลีกเลี่ยงอาหารพวกที่มีประเภทน้ำมันอ่าน้ำตาลสูงไขมันสูงเนี่ยให้เราหลีกเลี่ยง
เขาว่าอีกนิดเดียวเป็น
นี่ถ้าบินเคไปออกเลยว่า
อ่าไม่มีครูจะมีงานให้พวกเราทำ
ชอบบอกไหมแต่ไม่ตอบ
โดยครูจะจับกลุ่มให้พวกเราเองให้พวกเรานับสี่นะครับนับหนึ่งถึงสี่ไปตลอดแถวเลย อ้าวเริ่มจากอนุทัศน์ หนึ่งถึงสี่
หนึ่งสี่
นับหนึ่ง
หนึ่ง
หมด
มันเป็นโรคครับบวก สี่ขาว มาอยู่กันนี่
สี่
หนึ่ง สาม
สี่
โอ้ที่ศึกษาสี่
สาม
สี่หนึ่ง
อ่า
อ๋อ
เอาหนึ่งหนึ่งยืนครับหนึ่งยืน มาหาสุทัศน์สองมาตรงนี้ สามยืนตรงนี้ ก็สี่แล้วจับนะ
สามที่ไหนนะครู
ไม่ที่นั่นอ่ะ
ไม่
ลุย เจ๊โอเค
สี่
เดี๋ยว
เอาอยู่พวกเย้
ปีเท่าไหร่คะ
ไปสาม
สองไหนสอง สาม
อ่า
สี่
สี่ครับ
ห้า เมื่อเราได้กลุ่มแล้ว
ต่อไปสามบอก
อ่าเมื่อเราได้กลุ่มแล้วนะครับครูจะให้เราส่งตัวแทนมาจับฉลากนะครับ
จับเลย
ตัวแทนมาหนึ่งคนจับฉลาก
หมาเลย
ก่อนเลยสี่ก่อนเลย
แดง รอไว้รอไว้แดงหาโลกความตึง
แดงไม่เอาจะรอรอครับ โรคความดันโลหิตสูง
อ่าฟังฟังนะครับฟังงานครูจะให้ทำก็คือ ให้พวกเราทำงานเป็นมาราธอนนะครับ ก็จะมีหัวข้อคือหนึ่ง สาเหตุการเกิดของโรคสอง อาการของโรคสามแนวทางการป้องกันที่แล้วใช่ไหม เมื่อเราได้หัวข้อแล้วให้เรา ไปตั้งกลุ่มแล้วทำงานได้ครับ
มามาผมนั่งเลย
อ่า หลังจากที่พวกเราทำงานเสร็จแล้วนะครับครูจะให้พวกเรามานำเสนอครับ
ครับ
อ่า เริ่มจากกลุ่มแรกนะครับใครใครจะอาสามาก่อนครับ อ่าถ้าไม่อาสาครูจะเรียกกลุ่มนะครับ
ครับผม
กลุ่มแรกครับอภิยามาก่อนนะครับ
ต้องเป็นอภิริยาด้วย
อ่านั่นแหละ
บอกแล้ว
มาทั้งหมดเลย
ไปไปไป
ยังไม่เสร็จบ่ยังไม่เสร็จบ่
แล้ว ไม่เลยไม่เลย
สองคน
แล้วก็เดียวค่ะ ก็แบบนี้
ไปหมดเลยเหรอ
แต่ไม่ได้
ไม่มันคนเยอะแล้ว
โรเบียจะรุด
หนัก
เยอะแล้ว
เลย
ต้องออกไป
กูครับทำไมไม่หยิบกล้องเข้ามา
ใช่
รถเก็บมารถ
สวัสดีไหมคะ
ไม่ต้องจับระวัง
รถเก็บเข้าไปเก็บเข้าไป
เอาอย่างค่ะ
เดี๋ยวเข้าไปเองรถเอาไปใกล้ๆเขาดิ
มันไม่มีล้อเลียนเนี่ย
อะไรนะ ค่ะพวกเรามาจากกลุ่มที่สามนะคะ เราจะมาแนะนำเกี่ยวเอ้ยมาเสนอเกี่ยวกับโรคมะเร็งตับนะคะ สาเหตุที่เป็นโรคมะเร็งตับนะคะหนึ่งการสะสมของสารเคมีในร่างกายค่ะสองเป็นโรคที่มีอันตรายต่อตับ สามเกิดจากการเกิดจากพันธุกรรมแล้วก็การดื่มสุราค่ะ ต่อไปอาการของโรคนะคะก็จะก็จะมีการเบื่ออาหาร แน่นท้องแล้วก็ท้องผูกค่ะ แล้วก็จะมีอาการอ่อนเพลีย น้ำหนักลด แล้วก็มีไขมันต่ำนะคะ ส่วน สุดท้ายก็คือ ปวด ปวดหรือ อ๋อ ปวดหรือเฉียดชายเหรอ
ใช่ใช่
โครง โครงด้านขวา
โอ้อ่านว่าอ่านไม่ชัด
โอ้เขียนอะไรวะอะไรวะนี่
ถ้าคำอาจเจอก่อน
อ๋อถ้าคำอาจจะก่อน ต่อไปเรื่องแนวทางการป้องกันโรคนะคะ
ขาเดี๋ยวดิ
ก็จะหนึ่งก็คืองดดื่มสุราแล้วก็ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ สองหลีกเลี่ยงอาหารที่มีสารเจือปนเชื้อราหรือสาร สารเคมีค่ะ ข้อที่สามก็คือฉีดวัคซีนป้องกันติดเชื้อไวรัสตับหรือ
ความดัน
ตับอักเสบชนิดบีนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าตบมือให้เพื่อนนะครับ นะครับสุดท้ายแล้วครูจะสรุปเนื้อหาที่เราเรียนทั้งวันวันนี้จะสรุปให้เราฟังนะครับเพื่อ อ่าโรคที่ไม่ติดต่อนะครับ ก็จะเป็นสาเหตุจากพฤติกรรมของตนเองของตัวเราเองนะครับ ก็คือพฤติกรรมเสี่ยงก็คือพวกที่การดื่มสุรา การขาดออกกำลังกาย การสูบบุหรี่เป็นต้นก็ประมาณนี้ครับ ดังนั้นเมื่อเรารู้เกี่ยวกับ อาอาการของโรคแล้ว เราควรจะมีวิธีการดูแลตัวเองไงก็คือหนึ่ง กินอาหารให้เพียงกินอาหารให้ครบห้าหมู่สองพักผ่อนให้เพียงพอสามก็คือ ออกออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อยอาทิตย์ละสามครั้งใช่ไหมครับ ในการดูแลตัวเอง อ่า ก็จะประมาณนี้ครับการ ในในการแบบดูแลตัวเองเรื่องเกี่ยวกับโรคที่ไม่ติดต่อนะครับ มีใครสงสัยอะไรไหมครับ
ไม่
ถ้าเกิดไม่มีสัปดาห์หน้านะครับเราก็จะเรียนเกี่ยวกับ สมรรถภาพทางกายของเรานะครับในขึ้นที่ห้านะครับ ถ้ามีหัวหน้าครับเชิญ
เรียนทั้งหมดเยี่ยม ทำความเคารพ
ขอบคุณครับ